นี่ นี่มันหลานรหัสผมนะ เรื่องยังไงมันทำอะไรลิซ่า น้องยังไงนี่มันน้องมันทำอะไรลิซ่ามึงมาปิดวงให้มึงเหรอ ไอ้ไฟไอ้สอนรามธรรมดารวมตัว ไอ้ไฟไอ้ไฟ ไอ้ไฟ
อันนั้น
ไม่คือ
อันเนี้ยเมื่อกี้อธิษฐานก่อนเมื่อกี้เขาเตรียม
ไอ้นี่ก็ยอมให้เขาทำทุกอย่างเลยฮะ
ไม่
ทำไม
ไม่
พี่สอนมานี่ไม่เคยจำใช่ไหม
ที่คุยกันไว้มันไม่ใช่แบบเมื่อกี้
คุยกันไว้คือยังไงเล่าไว้ inspiration
คุยกันไว้ก็เหมือนเมื่อวานนะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้มัน
อุ๊ย
เมื่อกี้ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ
เราไม่ได้คุยกันไว้ว่า เราไม่ได้คุยกันว่าจะจุ๊บที่ปากเหรอ
แจมแบบไหน ฮะ
เนี่ยคุณแรงเกินอ่ะ คุณเทอร์โบอ่ะเครื่อง 3,000 อ่ะ
อะไรเป็นเพราะทรงผมใหม่ผมแน่ๆเลยอ่ะ
อันตรายอ่ะเป็นคนรู้เนี่ย
อันตรายอ่ะผมใหม่แล้วแบดเลย
โอ้โห
แบด
Light is free
Life is free
อ่ะครับผม
เออ อ่ะเมื่อวานเนี่ยเราบอก